พรรคบิ๊กป้อมพรรคอายุสั้น
อ๋อ อาจารย์แม่ไม่ให้ความหวังเลยเหรอคะ
เขาพูดไปตามตัวเลขจะไปหวังอะไรล่ะ เราน่ะต้องซื่อสัตย์กับวิชาถูกไหมคะ
<laughs> เออค่ะ
อย่าไปปลอบใจอย่าไปโกหกไม่ได้
คำเตือน คำทำนายนี้คือวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขซึ่งทำนายจากเลขวันเดือนปีเกิดโดยอาจารย์วิสาระประนมกรได้พยากรณ์สถานการณ์โลกการเมืองชนชั้นนำและลูกศิษย์มาแล้วนับแสนคนกว่า 60 ปีที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านทั่วประเทศนะคะวันนี้เราจะมา ในรายการคำทำนายท้าทายโลก ของปีพ.ศ. 2565 ค่ะแล้วก็ทำนายสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็โรคโควิดทั่วไปด้วยค่ะแล้วก็จะให้วิชาความรู้อยู่ในตำรากับผู้ที่ มีตำราก็จะได้วิชาความรู้ใครๆก็อาจจะสนใจเรื่องอะไรก็จะต้องดูกับเรื่องนั้นๆนะคะในตำราเราจะมีทั้งหมดตั้ง10วิชาเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ขอบอกเลยว่าเราจะต้องมารู้เท่าทันจะได้ไม่ดึงดันสร้างปัญหาให้กับตัวเองความโกรธความเครียดความกุ้มก็จะจางไปคนมีความทุกข์เพราะติดบ่วงกิเลสหลงไปพันไปจนแน่นไปทางไหนไม่พ้นหาทางออกไม่เจอทำใจไม่ได้ มีแต่จะจมลึกลงไปเท่านั้นต้องมารู้เท่าทันให้ได้จึงจะชนะนะคะเพราะฉะนั้นนะทุกวันนี้มันปัญหามันเยอะแยะเลยเพราะคนเหล่านี้นะ ไม่รู้เท่าทันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราดูทีวี เราก็จะได้ฟังข่าววิเคราะห์การเมืองช่อง 5 แล้วก็ช่องท็อปนิวทำให้เราได้ความรู้เยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครได้ดู2ช่องนี้นะเราก็จะรู้จริงรู้แจ้งว่าเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นอย่างไรตอนนี้รู้สึกมันจะดุเดือดมากเลยนะคะโดยเฉพาะคุณอะไร อดีตนายกทักษิณนะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดในขับเฮาส์อะไรของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ยิ่งมาพูดมากพูดเยอะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะยิ่งฆ่าตัวเอง
ค่ะ
ยิ่งมีการรื้อฟื้นของเก่าขึ้นมาเมื่อ10 กว่าปีก่อนนี้นะเราก็ยังจำได้เพราะมันมีเท
อืม ค่ะ
ปเผาบ้านเผาเมืองโกงเท่าโน้นโกงเท่านี้ไอ้โน่นไอ้นี่เป็นยังไงนี่นะจะยิ่ง ตอกย้ำความทรงจำให้ผู้คนที่เมื่อ20
ค่ะ
กว่าปีก่อน เป็นที่น่า เขาเรียกน่าเศร้ามากกว่าอย่าเรียกว่าน่าสนุกสนานเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้
อ่ะก่อน
ไอโอไมครอนของเรานี่นะเดือนหน้ามันก็จะรุนแรงไหมมันเป็นเลขลางร้ายมันเป็นเลข10เจอ 3เมื่อมือมัจจุราชมันเป็นเลขตัวเลขมหันตภัยนะมันก็จะระบาดระเบิดระเบ้อแล้วก็พฤษภาจะเป็นอย่างไรพฤษภามันจะเป็นตัวเลขกดดันเป็นตัวเลขที่ผิดหวังจะมีข่าวลอยมาให้ผู้คนในสังคมนี้นะไม่สบายใจแต่ถึงยังไงเราก็มีทางออกนะคะเพราะฉะนั้นไอ้โลกนี้มันทั่วโลกของเขามันแรงกว่าของเราของเรามันก็ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่มันก็เยอะเพราะฉะนั้นนะคะเมษาประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมฮะมันก็จะค่อยๆซาลงเพราะฉะนั้นนะมันแรงแต่ที่อื่นเขาก็แรงกว่าเราอีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจการเมืองหรืออะไร ประชาชนทำมาหากินนี่ฝืดเคืองยังไงรัฐบาลก็ช่วยอยู่ยังไงก็เบา
อืม
นะคะเพราะอย่างนั้นเพราะเรามีรัฐบาลดีที่มาคอยช่วยเรา
ค่ะแสดงว่าสถานการณ์โอไมครอนที่ระบาดก็ยังเอาอยู่นะคะไม่รุนแรงมาก
เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่เพราะว่ารัฐบาลใส่ใจ
ค่ะ โอเค ถ้าเรื่องโควิดสถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเราไปเรื่องการบ้านการเมืองดีกว่าค่ะอาจารย์แม่
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องที่อาจารย์เตรียมมาคือถอดจิตมารู้ใจด้วย
ค่ะสถานการณ์บ้านเมืองนะนายกก็เอาอยู่นะขอบอกก่อนเลยนะใครจะรู้ว่าเลือกตั้งบัตร2ใบสมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พรรคนั้นจะกลับมาไม่กลับมาหรอกค่ะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งอีกนะฮะ
ค่ะ
ท่านนายกบิ๊กตู่เราก็ได้กลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพรรคประชารัฐนี่นะบิ๊กตู่อย่าอยู่ในนั้น3ดาวขั้วบวกกันนะเป็นพรรคของ ท่านนายกโดยเฉพาะเลยตั้งมาโดยเฉพาะเลยนะพรรคอื่นที่ตั้งมารอรับนี่นะ
ค่ะ
ไม่ไปหรอกค่ะ
อ้าวอาจารย์แม่คะ
แล้วพรรคหนึ่งที่
ค่ะ
ตั้งมาที่ตั้งมาพรรคอะไรนะพรรคบิ๊กป้อมอ่ะ
เศรษฐกิจไทย
เศรษฐกิจไทยนี่นะคะพี่วิเขียนมาแล้วนะ
ค่ะ เป็นยังไงมั่งคะวันเกิดพรรคเนี่ย
มันเป็นพรรค มันเป็นพรรคอายุสั้น
พรรคอายุสั้น
พรรคอายุสั้น
ค่ะอาจารย์แม่เห็นได้เลยเหรอคะ
ก็เราเขียนนี่ไงคะนี่ไงคะเกิด7 เมษายน 63ใช่ไหมเราจะพูดไปตามตัวเลขเมื่อเราเขียนถ้าเราดูคนใช่ไหมคนเกิดมาใช่ไหมถ้าคนนั้นมีเงินชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขใช่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์แม่ชี้ให้ดู
พอดีเกิดมานะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะเขาเกิด7 เมษายน 63นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอเขาตั้งนี้รหัสชีวิตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนเราเกิดมาจะต้องดูตรงนี้
ค่ะ
เราจะมีเงินไหมเราจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมจะต้องดูจากตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของเรานี่มันตัวนี้มันตกเลข3มันตกศัตรูเขาบอกความเป็นอยู่จะมีแต่เรื่องหนักอกหนักใจจะมีแต่การทรยศหักหลังกันจะมีแต่คนที่นักไขว่คว้าที่จะหาสตางค์กันถามว่าหาได้ไหมไม่ได้หรอกค่ะ
อืม โอ้อันนี้อาจารย์แม่อ่านค่ะตั้งแต่เห็นวันเกิดพรรคเลยเหรอคะ
พอเกิดพรรคเราก็เขียนเลยพรรคนี้จะไปดีหรือไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงพรรคไทยภักดีนะไทยภักดีนี่ดีมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปไทยภักดีไทยภักดีนี่นะจะอยู่ยงคงประพันธ์แล้วก็พรรค
ค่ะ ค่ะ
ชัดเตาปูนนะฮะแล้วก็พรรคคุณสุนสนธิรัตน์สนธิยานหรืออะไรเนี่ยนะนั่นก็เป็นพรรคที่ดีจะเป็นพรรคที่ดีจะมีแต่คนดีๆเข้าไปในพรรคเขาเพราะฉะนั้นนะพรรคเพื่อไทยนี่นะนึกว่าจะได้มาถล่มทลายที่ฉันขอตอบได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
เบาบางน้อยมาก
เบาบางนะคะ
เบาบางน้อยมาก จะได้สสน้อยมากจะด้วยเหตุผลกลใดเราก็ไม่รู้
อ๋อ หมายถึง การเลือกตั้งครั้งใหญ่สมัยหน้าใช่ไหมคะอืม
สมัยหน้าค่ะ ถามว่าจะได้กลับมาจะได้ไหม ไม่ได้ค่ะจะได้สสน้อยมาก
น้อยอ่า
พรรคพลัง ประชารัฐจะได้มาก
ค่ะ
ส่วนพรรคอื่นก็ได้แต่ประชารัฐจะได้มากที่ท่านนายกจะต้องเป็นนายกเนี่ยนะใครที่มาสนับสนุนพรรคนี้ก็จะได้สสมาก
โหอาจารย์แม่คะ
มันเป็นไปตามตัวเลข
เขายังไม่ประกาศวันเลือกตั้งใหม่เลยอาจารย์แม่เห็นแล้วเหรอ
เราดูจากตัวเลขค่ะตัวเลขที่ตั้งพศ แล้วก็ตัวเลขที่
อ๋อ
คนอยู่ในพรรค
ค่ะ
คนอยู่ในพรรคนั้นนะ เขาจะเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่าอยู่ในพรรคนั้นนะตัวเลขมันจะตอบมันจะเสริมดวงกันไหมเราจะเรียกว่าถอดจิตมารู้ใจ
อ๋อ ค่ะ อืม
นะคะถอดจิตมารู้ใจ
ไม่แน่
ถ้าใจนะมันตรงกันเขาก็จะได้เขาก็จะสบายใจอยู่แล้วจะมีความสุขอบอุ่น
ค่ะ
ถ้าเผื่อหลักฐานมันตรงกับเราเราก็จะเชื่อมั่นมั่นคง
อืม
ถ้าเผื่อปากตรงเราเราก็จะสะดวกราบรื่นนะคะคำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ แสดงว่าถ้าเราตั้งพรรคการเมืองเนี่ยวันที่ตั้งพรรคเนี่ยถ้าถูกดวงกันคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ
ต้องเอาถูกกับหัวหน้าพรรค
ค่ะ
แล้วก็เอาพรรคนี้แล้วก็ถูกกับหัวหน้าพรรคเพราะหัวหน้าพรรคจะได้เจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
จะได้เขาเรียกว่าจะได้เชื้อเชิญสสทั้งหลายนี่นะมารวมกลุ่มกันเขาก็จะมาเขาก็จะนิยมชมชอบเราเพราะฉะนั้นตัวเลขนี่นะมันเป็นตัวเลขมันบันดาลใจ
อ่า ค่ะ
มันเป็นบันดาลใจเพราะแบบไอ้ตัวเลขนี่มันคือตัวอักษรรวบรัดให้รู้เร็ว
อืมโอ้โห
จะดีหรือไม่ดีจะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเลขเมื่อจูนขึ้นมาเชื่อมต่อตัวเลขกันแล้วนะ
ค่ะ
มันเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบคำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อุ้ยอันนี้ใครตั้งพรรคไปแล้วไม่รู้เรื่องนี้ก็เสียเปรียบเลยสิคะ
ก็เสียเปรียบสิคะ ก็เหมือน เดาอ่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนดาวส่งเดชอ่ะ ก็เหมือนคนเราเกิดมาเนี่ยเขาบอกรหัสชีวิตติดดาวนี่นะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ติดดาวแล้วมันจะทำยังไงมันก็ไม่ติดดาว นอกจากเราไปตายแล้วเกิดใหม่เพราะฉะนั้นที่บอกว่า
โอ้
รหัสชีวิตเนี่ยนะ
ค่ะ
กับชื่อเนี่ยนะอักษรชื่อเนี่ยนะเขาบอกตัวเรามันคือเวทีชีวิตอักษรชื่อมันคือนักแสดงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
รหัสชีวิตนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ต้องไปตายแล้วเกิดใหม่แต่อักษรชื่อเนี่ยมันเปลี่ยนได้
ค่ะ อ่าค่ะ
มันมีอิทธิพลพอๆกับรหัสชีวิตแต่เรามีวิชาพิเศษอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเงาข้างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดดาวที่เขาเรียกรหัสชีวิตติดดาวทุกย่างก้าวจะมีแต่ความสุข ความสามารถความสำเร็จที่รออยู่
ค่ะ
ถ้าเผื่อรหัสชีวิตไม่ติดดาวเนี่ยนะทุกย่างก้าวจะมีแต่เรื่องขัดข้อง
ค่ะ
ก็จะไปเปลี่ยนเขาไม่ได้เลยแต่เราก็จะมีวิชาใหม่เขาเรียกว่าจะเป็นของขวัญจากสวรรค์สู่ชาวโลกผู้โชคดีก็คือเงาข้างกายเขาเรียกว่า
อ่า ค่ะ
ดึงบุญเก่าเราออกมาใช้
ค่ะ
มาเสริมสร้างกำลังใจไม่ให้หวั่นไหวเมื่อภัยมามีปัญหาแก้ได้มีทางออกไม่เจอทางตัน
ค่ะ
แล้วคุณจะสบายใจเมื่อคุณได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังนะฮะ
อ่า
สิ่งที่ตัวเองหวังแล้วก็ต้องการแต่เราต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องเป็นคนที่มีเมตตา กรุณากับสัตว์ที่อดอยากหิวโหยเช่นหมาแมวจรจัดมันจะ เงาข้างกายเราจะออกฤทธิ์เร็วมาก
อ่าค่ะเลขเงาข้างกายคือเลขสามตัวที่อาจารย์แม่ออกแบบให้เฉพาะบุคคลใช่ไหมคะ
เฉพาะบุคคลเขาเรียกบุญเก่าของคนคนนั้น
ค่ะ
ใช้ได้เฉพาะตัวถ้าของเราเราทำมันเป็นพลังบวก
ค่ะ
มันเป็นพลังบวกถ้าอีกคนหนึ่งเอาไปใช้จะเป็นพลังลบมันจะแย่แต่เราให้ไปนะตั้งตัวเลขเนี่ยนะคุณจะไป
อืม
เขาเรียกอะไรนะไปย้ายที่เขาไม่ได้นะเขาต้องเรียงตามลำดับ
ค่ะ อ่า
ต้องเรียงตามลำดับเป๊ะเลย
เป๊ะเลยค่ะ
เป๊ะเลยเพราะฉะนั้นใครก็จะถามว่าต้องทำยังไงคุณต้องได้เงาก่อนนะคะคุณจึงจะไปทำแหวน
ค่ะ ค่ะ
ทำแหวนคุณต้องใส่นิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้คุณจะไปใส่นิ้วก้อยนะก็จะอ่อนแรง
ค่ะ อ๋อ
หรือบางคนอาจจะทำเป็นจี้ก็ได้แต่บางคนนี่นะพอได้แค่เงาข้างกายก็จำไว้เถอะแล้วคนนี่นะวันหวยออกโทรมานี่คนที่มีเงาข้างกายนี่ถูกหวยกันเยอะมากเพราะวันนี้เราอยากจะสอนหวยสักนิดหนึ่งดีไหม
จี้ค่ะ อ่า ดีค่ะ
บางคนสอนชอบหวยกันก็เยอะ
ใช่ใช่
เราไม่ยากหรอกค่ะคุณรู้ตัวเลขก็คือมันจะมีสองขั้ว สองขั้วสองขั้วเลขคี่กับเลขคู่เลขคี่ก็คือ5 7913 นะฮะเลขคี่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เลขคู่ก็จะคือ02468ฮะ
ค่ะ
อันงวดที่แล้วมันออกอะไรนะ597หรืออะไร
ใช่ค่ะมี597แล้วก็
ข้างล่าง 57 57นะฮะอ้าวสอนให้ฟังเลยนะฮะ
57 ค่ะ
คุณก็เขียน5 5 7 9 1 3นะฮะ อันนี้นะ คุณก็ตั้งลงมานี่นะ5 7 9 1 3นะฮะ1 3 5คุณก็เขียนมานี่คุณจะมี2ชุด นะฮะเลขคี่นะฮะมันจะมีแค่นี้ทีนี้เราคุณก็ต้องดูเวอร์ชั่นหน้าที่เราให้หวยสิคะ
ค่ะ
เราที่หน้าหวยหน้าที่เราบอกข้างขึ้นข้างแรมนะมันก็จะมี57กับ97นะฮะ
อืม
แล้วคุณก็ดู ตารางเลข5วันพฤหัสใช่ไหม มันก็จะมี57 97นี่แน่นอนเลยเราก็ทำมาง่ายๆ5 6 7นะคะคุณก็ทำมาอย่างละ3ตัว3ตัวในตำราเราทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะคนที่สนใจดูตรงนั้นแหละนะฮะยังไงคุณก็ถูกเจ๋งๆ อันนี้เขาเรียกว่าแนวนอนนะ5 6 7อย่างละ3ตัว แล้วคุณก็แนวดิ่งคุณก็มา8 9 0 8 9 0แล้วคุณก็มา8 9 0อันนี้นะคะ คุณก็จะได้เลขนี่นะคะ59แล้วก็79เจ๋งๆเลยนะคะทีนี้คุณจะหาทันทุนคุณก็หาอย่างนี้คุณก็หา5 7 9 1 3คุณก็จับคู่ไปเลย
นี่
แค่นี้เองมันไม่ยาก
โอ้โหวันนี้อาจารย์แม่เผยไตเลย
คุณขยันหาในตำราเราให้คุณหมดทุกวิชาเลยนะ
จะ ค่ะ ค่ะ
คนจะเล่นหุ้นคุณก็ต้องดูหุ้นตัวไหนหุ้นตัวไหนมันมีเงิน
อืม
แล้วก็ คุณจะเล่นทองคุณก็ดูว่าทองช่วงไหนมันขึ้นช่วงไหนมันตกนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรนะเราก็ต้องค้นหาให้มันเจอพอเราค้นเจอแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรนะท้าทายความอยากรู้ไม่ใช่เรารู้ได้อย่างเดียวแล้วนะเราได้เงินได้ทองด้วยโดยเฉพาะฟุตบอลนี่นะแต่พี่วิจัยไม่ชอบหวย15
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอน
วันทีฉันไม่รอ
อ่า
เล่นหุ้นเราก็เล่นหุ้นมันก็ขึ้นดีใช่ไหมฮะมันก็ได้ถึงมันมีบวกแน่นอนแล้วก็ไอ้ฟุตบอลนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันทุกวัน
ค่ะ
มันสนุกสนานตื่นเต้นกว่า
ค่ะตอนนี้นะคะผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่อาจจะไม่ยังไม่รู้จักว่าอาจารย์มีตำราด้วยนะคะนี่
ตำราเล่มนี้นะคะคุณผู้ชมดูดีๆนะคะ
ค่ะ
ตำราเล่มนี้มันมีทั้งหมด10วิชามันมีอะไรแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ก็มี หวยหุ้นบอนทองหาตังค์ได้
ค่ะ
นะรหัสชีวิตคุณก็มาหาคำตอบให้กับตัวเองได้
ค่ะ
คุณเป็นคนรวยหรือคุณเรียนสูงนะคุณไม่รู้ชีวิตคุณไม่รู้อนาคตไม่รู้จิตมนุษย์เนี่ยนะ
ค่ะ
คุณเป็นผู้วิเศษไม่ได้นะคุณอยากเป็นผู้วิเศษคุณต้องมารู้เท่าทัน
อืม ค่ะ
คุณดูไอ้รหัสชีวิตนี่คุณรู้ล่วงหน้าแล้วคุณจะคลายเครียด
ค่ะ
ฉันว่ามันจะได้หรือไม่ได้ตัวเลขมันจะตอบสรุปให้เรารู้ในทันทีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลหรอกแล้วตัวเลขเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ อย่างทุกคนเขาพูดแบบแม่นโคตรโคตรนี่แหละ
โอเคใช่ก็ข้างในนี้นะคะก็สามารถศึกษาได้มีดวงตัวอย่างด้วย
มีดวงตัวอย่างของนักการเมืองของคนดังทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในนี้มันจะมีหมดเลยนะฮะ
ใช่ที่อาจารย์แม่มาทายแหละลูกศิษย์อ่านได้เหมือนกันนะคะ
อ่านได้เหมือนกันแล้วก็สนุกสนานตื่นเต้นคุณจะหาหวยหาเบอร์คุณก็หาอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณหาแล้วหาคุณได้ประโยชน์แล้วคุณก็ได้ผลประโยชน์ด้วย
ใช่ นี่ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ได้ประโยชน์อย่างเดียวได้ผลประโยชน์ด้วยนะทุกวิชาเราให้วางไว้อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ อุ้ยเนื้อหาแน่นมากๆนะคะอ่าน
แล้วคุณจะหาหวยนะพวกที่เล่นชอบหวยนี่นะ
ค่ะ
ไอ้เงาข้างกายนี่นะมันจะให้หวยคุณนะครั้งแรกของเราอย่างแหวนพีวินี่นะ
ค่ะ
756มันจะออกบ่อย
ค่ะ
ถ้าเราสลับกันมันก็จะเป็น657 มันจะออกบ่อยมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
ทุกคนที่เวลาหวยออกก็นะเขาจะโทรมาว่าเขาถูกหวยจากแหวนเงาข้างกายฟังแล้วพี่วีก็ตื่นเต้นดีใจกับเขานะ
ใช่ เลขแหวนอาจารย์แม่กับเลขไลน์ของอาจารย์แม่ออกบ่อยมากนะคะ
เยอะมาก
ใช่
8583
โอเคถ้าอยากได้ตำรานะคะสามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดนะคะมีแอดนำหน้าด้วย VSR8583 นะคะหรือว่าใครที่ถนัดแอดด้วย
ค่ะ
QR code นะคะเดี๋ยวเราขึ้นจอไว้ให้เอามือถือมาสแกนเพิ่มเพื่อนที่ QR ที่จอได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตำรา 3,000 บาทนะคะแล้วก็ถ้าท่านที่สนใจอยากได้เลขเงาข้างกายนะคะออกแบบเฉพาะบุคคลโดยอาจารย์วิสาระเลยนะคะก็ 3,000 บาทค่ะ
3,000 บาทแล้วคุณจะทำแหวนก็ 2,000 ถ้าคุณมีที่อื่นทำคุณก็ไปทำเองที่ทำแหวนเนี่ยเขา
ใช่
มีโรงงาน3โรงเขาทำเขาชำนาญแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วก็เป็นเรื่องดีละเอียดละออเราอย่าเสียดายเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นเงาข้างกายจะให้ประโยชน์เรามีนะมากมายมหาศาล
ค่ะ เอาเป็นว่า
หนึ่งคุ้มครองเราบันดาลให้เราสะดวกนะฮะแล้วก็เงาข้างกายเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรมันเป็นบุญเก่าของเราที่เราดึงออกมาใช้
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเลยเมื่อก่อนพี่วิไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเราทำให้คนอื่นเขาฟรีๆแล้วนะแล้วเขามาขยายผลทุกคนที่โทรมาจะบอกว่าอาจารย์ทำไสยศาสตร์ให้เขาเหรอบอกไม่ใช่
ค่ะ อ่ะไม่ใช่เลขนะคะ
มันเป็นความลี้ลับที่บอกโลกลี้ลับถูกเปิดออกก็นะมีคนค้นพบนำไปใช้ได้ผลแล้วบอกต่อ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวิชาแล้วก็วิชาอย่างที่เราจะต้อง เลือกคบคนได้ถูกคนก็คือถอดจิตมารู้ใจรู้ความเป็นไปของ
ค่ะ
ฝ่ายตรงกันข้าม
ค่ะ
เขาบอกวัยหนุ่มวัยสาวจะเลือกคู่รักคู่แต่งงานที่ไม่ต้องมีการหย่าร้างกันภายหลังนะคะที่นี่มีคำตอบ
ค่ะถอดจิตมารู้ใจนี่เราสามารถรู้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบตัวเราก็ได้ใช่ไหมคะ
เราจะต้องเลือกเอาคนที่มันถูกดวงกับเราถูกไหมฮะมันถูกดวงกับเรา
ค่ะ
มันจะไปทางเดียวกันมันจะไม่หักหลังเรามันจะรักมันจะจริงใจ
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปเลือกโดยที่เราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะ เราดูอย่างรัฐบาลชุดนี้สิ
ค่ะอาจารย์แม่
3 ป 3ปเขาเรียก3ปใช่ไหม
ใช่สามปอเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหรักกันให้เป็นยังไงล่ะครับผลสุดท้ายเป็นยังไงอยู่ดีๆก็ไปตั้งพรรครอทำไมไม่รักกันจริงล่ะก็เพราะถอดจิตมารู้ใจแล้วนะ
เออ
ใจเขาไม่ได้ตรงกันเลย
อืมตอนนี้ 3 ปอเป็นยังไง
เขาถึงบอกว่าเห็นหน้าไม่รู้ใจอะไรก็เชื่อไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเห็นหน้าเรารู้ใจอะไรก็เชื่อได้นี่มันเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเพราะฉะนั้นถอดรหัสชีวิตถอดจิตมารู้ใจเนี่ยเรารู้ความเป็นไปในชีวิตกว่าจะคิดค้นออกมาได้ต้องใช้เวลาผ่านมาเป็นเวลาหลายปี
อืม
ขั้นตอนก่อนหลังในการกลั่นกรองที่จะออกมาเป็นเนื้อนาบุญนี่นะ
ค่ะ
จากวิชาลี้ลับนี้ต้องถูกซุกซ่อนมานานแต่นานที่จะมาเปิดเผยนะก็คือวันนี้ปีนี้เดือนนี้เลยนะฮะก็จะให้วิชาเต็มร้อยเพราะพี่วิเวลานี้นะอย่าลืมนะ84แล้วนะ
ค่ะ
รอดยากแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนวันนี้ก็ไม่สบายมาเรื่อยๆเลย
อืม
ไม่สบายมาเรื่อยๆเพิ่งวันนี้ ไหนมาออกคลิปสักหน่อยสิ
ค่ะ
ให้ประโยชน์คนผู้ชมผู้ฟังที่มีตำรา
ค่ะ
ใครชอบหวยก็จะบอกหวยใครชอบบอลก็จะบอกบอลทีนี้ฟุตบอลแค่คุณสร้างรหัสได้นะฮะฉันจะบอกเลยว่าวันไหนบอลคู่ไหนมันจะชนะดูยังไงมันง่ายนิดเดียว
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่วิก็ลงทุนพวกนี้เพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คนอื่นนี่นะมีรายได้แล้วก็สบายอกสบายใจไอ้หวยมันก็ดีแต่มัน15 วันทีเราไม่รอ
ค่ะถ้าแฟนๆที่สนใจฟุตบอลนะคะทักไลน์มาถามแอดมินนะคะ
ทักไลน์มาเราจะส่งให้คุณถอดอย่างนี้นะมันมีหน้าบอลมันมีหน้าบอกเลยว่าคุณถอดรหัสยังไงคุณถอดรหัสให้เป็นก่อนแล้วฉันจะบอกว่าวันนี้นะคู่ไหนเหนือคู่ไหนฉันจะบอกแล้วคุณจะรู้ว่ามันเหลือเชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่เหลือเชื่ออย่างเดียวแล้วนะมันทำให้เรามีประโยชน์ผลประโยชน์ด้วยจากสิ่งที่เรารู้ไม่ใช่เรารู้เฉยๆเราได้ประโยชน์ได้ผลประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เรานะ อยากจะหาเงินง่ายเราก็ต้อง ดิ้นรนขนขวายก็คือจดจำค้นหานะคะแล้วคุณหาเจอแล้วคุณจะได้ประโยชน์
ค่ะ